ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้ามาที่จังหวัดตากในช่วงวันเสาร์กับวันอาทิตย์ ทุกวันนะคะ เสาร์อาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีกิจกรรมถนนคนเดินนะคะ ที่กาดนั่งยองคล้องย่ามนะคะ ซึ่งกาดนั่งยองคล้องย่ามก็เป็นวิถีของชุมชนในจังหวัดตากนะคะ ที่นำสินค้าท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเมี่ยงจอมพลนะคะข้าวเกรียบข้าวแคบนะคะ หรือว่าข้าวเกรียบงาดำเนี่ยค่ะ แล้วก็สินค้าต่างๆที่เป็น อาหารที่เป็นอาหารสมุนไพรนะคะ ผักพื้นบ้านนะคะ เป็นของสินค้าจากชุมชนในจังหวัดตากทั้งนั้นเลยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเดินมาชิมมาช็อปมาแชะมาแชร์นะคะ ในวิถีของชุมชนที่น่าเดินนะคะ เรียกว่าความหลากหลายของกาดนั่งยองคล้องย่ามก็คือคนที่ขายก็คือนั่งขายกับแคร่นะคะ แล้วก็บางท่านก็มีย่ามเพื่อที่จะใส่สตางค์ใส่เงินเนี่ยค่ะ เป็นเงินทอนนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของชาวจังหวัดตากนะคะ ก็อยากให้มาเห็นวิถีท้องถิ่นในทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ก็เชิญชวนมาเดินมาสัมผัสความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตาก มาเดินชิวๆสัมผัสกับริมแม่น้ำปิงนะคะ โดยเฉพาะภูมิทัศน์แม่น้ำปิงมีความสวยงามตรงบริเวณ ใกล้ๆกับ สะพาน นะคะ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาใน วิถีของกาดนั่งยองคลองย่ามค่ะ ค่ะนี่ก็คือซุ้มหนึ่งที่ในกาดนั่งยองคลองย่ามนะคะ ก็คือผัดไทยนุ่งไทยผัดไทยที่กาดนั่งยองคลองย่ามนะคะ น้อง คนขายนี่ก็จะนุ่งผ้าไทยแล้วก็ขาย ในที่กาดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ผ้าพื้นเมืองนะคะ แล้วก็ผ้าของชนเผ่านะคะ นอกจากที่กาดนั่งยองคลองย่ามยังมีขายตามกาดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกาด กิเทศนะคะ แล้วก็กาดเกาะลอยนะคะ ในตัวเมืองตากก็จะนุ่งผ้าไทยเช่นกันในการจำหน่ายผัดไทย นี่ก็คือเป็นสีสันหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนท่านที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดตาก หรือท่านที่อยู่ในจังหวัดตากก็มาลองชิมผัดไทยนุ่งไทยผัดไทยได้นะคะ
แล้วจะขายแบบนี้แต่งชุดแบบนี้ต่อไปไหมฮะ
คิดว่าจะแต่งให้สวยขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ <laughs> แล้วก็ให้สมาชิกในร้านแต่งด้วยค่ะ
ไม่ไม่ใช่แต่งแค่ที่ไม่ใช่แต่งแค่ที่มากาดยองนะ
เพื่ออนุรักษ์ค่ะ
แต่คือไปทุกกาดที่ในรอบเมืองตาก
ไปทุกกาดที่ไปเราก็จะใส่หมวกใส่อะไรที่เป็นผ้าไทย
ก็อนุรักษ์ แบบนี้ไว้ด้วยครับ
อนุรักษ์แบบไทยๆแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายนี้ขอเชิญชวน นักท่องเที่ยวและ พี่น้องประชาชนหน่อยฮะ
ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะให้ ทุกท่านนะคะที่เป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าแขกเมืองหรือทุกๆท่านที่ มา เดินทางมานะคะที่เที่ยวที่กาดนั่งยองคลองย่ามนะคะก็มา ทานอาหาร ผัดไทยกับเราได้ค่ะแล้วก็มีกับข้าวด้วยค่ะ
สละของ นอกจาก ขายผัดไทยแล้วยังมีอะไรด้วยฮะ
ก็
อาหารพื้นเมือง
จะมีอาหารพื้นเมืองนะคะ ก็จะมีข้าวแล้วก็มีกับข้าวอะค่ะ บางวันก็จะเป็นผัดเผ็ดไก่นะคะ แล้วก็จะมีลาบ มีข้าวเหนียว มีแกงส้ม แล้วก็แกงภาคกลาง บางครั้งก็เป็นแกงภาคเหนือค่ะ สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ บางวันก็จะทำประมาณหกอย่างค่ะห้าหกอย่างพร้อมกับกับข้าว แล้วบางวันก็จะมีของทอดด้วยค่ะ
จองบัตรคิวใช่ไหม โอเค อืม